รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ตอนนี้ครับผมอยู่ที่เมืองแคนดี้ครับเมืองหลวงเก่าของประเทศศรีลังกาครับซึ่งแคนดี้เนี่ยถ้ามองจากแผนที่เนี่ยจะอยู่ใจกลางประเทศศรีลังกาเลยครับเป็น ภูมิประเทศที่ อ้อมล้อมด้วยหุบเขาครับและแคนดี้เนี่ยก็มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพระเขี้ยวแก้วครับแต่ตรงนั้นน่ะผมมาผิดวันผิดเวลาคือเทศกาลแห่พระเขี้ยวแก้วเนี่ยหมดไปแล้ว เราหากิจกรรมอย่างอื่นหรือว่า วิธีอย่างอื่นที่จะเดินทางในเมืองนี้แบบสนุกๆกันไหม หาอะไรกินก่อนปะ ระวังรถด้วย ฮะ มีขนมครกด้วยอ่ะ This is tapas. ยูชปัต เอาหนึ่งอัน หนึ่งอันยูชปัต นั่งกินน้ำชาขนมปังก่อนเพราะว่าน้ำชากับขนมปังที่นี่เขาบอกขึ้นชื่อ นี่เป็นขนมปังที่เขาทำสดๆเขาบอกว่า เขาเพิ่งทำ อยู่ที่หลังร้านครับแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ออกมาเขาบอกว่าถ้าอยาก จะลองทำหรือว่า เห็นสูตรวิธีการทำเขาบอกให้ไปที่หลังร้านเลย สามีเขากำลังทำอยู่เข้าไปได้ใช่ไหมหลังร้าน แม่เข้าไปได้หลังร้านใช่ไหม ได้ <laughs> บ้า เข้ามาดูเลย เมื่อกี้เข้ามาหลังร้านเขา เขาก็บอกว่า ดูได้เลยนี่แหละวิธีการทำขนมปังแบบโบราณ เขาบอกว่าดูได้ แต่อย่าต้องแต่อยากขอต้องแล้วล่ะเพราะว่ามันน่าสนใจว่าวิธีการทำ ขนมปังแบบนี้ เหมือนบ้านเราสมัยก่อนอ่ะที่ใช้เตาถ่านหรือว่าเตาที่เป็นหม้อดินขนาดใหญ่ ว้าย อันนี้คือแป้งนี้นะ คือเวลาล้างมือก็อันเนี้ย เนี่ยก็จะเอานี้แหละล้างมือคือมาแอบดูแล้วสงสัยตั้งนานแล้วแหละว่า ไอ้ที่ขนมปังที่เรากินอ่ะเขาทำยังไงอะไรเงี้ย คือ เขาทำแบบโบราณมากที่เนี้ย คือเขาบอกว่า อย่างที่เนี่ยเขาทานขนมปังครับเพราะว่าขนมปังเนี่ย มันไม่เสียง่ายเพราะว่ามันเก็บได้นาน ก็เป็นอาทิตย์มันก็ไม่เสียแล้วทำไมที่ร้านเนี่ยทำไมมีแต่ผู้ชายทำครับไม่มีผู้หญิงทำเลย
ගෑනු කට්ටිය වැඩ කරන්නේ නැහැ කොහොමද? ඒ කියන්නේ අපි තාම ඒ කියන්නේ ඒගොල්ලන්ට මේ කෑම ඒ කියන්නේ මනුස්සය පැකට් කරන්න පුළුවන්. අපිම තමයි පැකට් කරන්න මනුස්සය. එතකොට අපිම නිකන් මේගොල්ලන්ට වැඩිපුර ගෑනු කට්ටිය කරන්නේ නැහැ වෙනස්. මොකද බාග පිට තමන්න ඕනේ. ඒ කියන්නේ අපිට තමයි ඒ කියන්නේ ඒගොල්ලන්ට
ก็คือเข้าใจง่ายๆที่เขาบอกเมื่อกี้ครับงานหลังร้านก็จะเป็นงานเหมือน ห้องครัวบ้านเราอ่ะ คือก็จะเป็นงานหนัก งานหนักมากด้วยการผสมแป้งการยกถังแป้งหรือว่าการนวดแป้งเนี่ยมันจะเป็นงานหนักมาก ถ้าจะให้ผู้หญิงมาทำอยู่หลังร้านอย่างเงี้ยมันก็จะ ยากสำหรับผู้หญิงมันจะเหนื่อยมากเขาก็เลยว่าผู้ชายนี่แหละทำที่หลังร้าน
ඔව් මෙයාට දාන්න එක නැත්තම්.
Yes. Okay. เออฮึบฮึบ
හරි මේකක් කියලා.
ฮึบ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  โอ้ต้องใช้น้ำหนักของมือ ของเรามันใช้น้ำหนักมือเบา
Hello, come.
เนี่ยเขาบอกว่าไปจุดเตาได้แล้วป่ะเดี๋ยวให้คนนี้เขาทำต่อ อ่ะ โอกาสดีได้มาร่วมชีวิตกับเขา
Yeah, අපලේ නතයි කොලා.
ආ right okay.
<laughs> เหมือนจุดเชิงตะกอนเลย
Yeah.
ถ้ามีศพอยู่ข้างในก็ใช่เลยแหละ เอาฝาปิดนี่ เอามากระทายกจบเลยเนี่ย
නෑ වැහුවොත් මේ නිවෙනවා.
เดี๋ยวใช่เลยอ่ะ
ඒ කියන්නේ උලන් පාර වැඩි මේකට නටක් ගන්න වැහුවොත් එහෙම. මේක වැහුවොත් එහෙම
ดูดิเหมือนกันเลย
ඉතින් ඔව් දැන් ඔය ගින්දර ඇවිල්ලා නා.
ขาดอย่างเดียวศพอยู่ข้างใน อันนี้คือชื่อแบรนด์ของแกนะ New Darling Bakery โอ้ยถ้าคนเห็นเบื้องหลังการบรรจุหีบห่อนี่ ฮะ ใครเขาจะมากินไหมนี่ แล้วมันใส่ยากนะเฮียเนี่ย ผมก็กลัวมันแตก คล้ายๆที่บ้านเราก็จะเปิดเพลงลูกทุ่งศรีลังกา ฟังคลอไปเรื่อยนั่นก็มีความสุขนะการทำงาน ซีลเลยทีนี้ packing
Packing
คิดถึงตอนยายมาห่อถั่วลิสงนะถั่วดินเวลาเอาไปขายตามงานวัดอ่ะ พอห่อถั่วลิสงเสร็จแล้วก็จะเอานี่แหละเอาเทียนตั้งเอาตะเกียงตั้งแล้วก็จุดอย่างเงี้ย แล้วก็ไฟลนอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็แมบซีนอย่างนี้เลยคือกัน
Right.
โอ้ย ตอนนี้ชาคงเย็นหมดแล้วล่ะทิ้งชาไว้ ด้วยความสนใจว่า อยากมากินขนมปังกับชา ซึ่งขนมปังของที่นี่ครับเขาก็จะ เป็นอาหารหลักเลยซึ่งแตกต่างจากบ้านเราคืออาหารเช้านี่ก็คือข้าว ซึ่งก็จะมี เครื่องดื่มที่ตามมาอย่างน้ำหลักๆที่นี่ก็จะเป็นชานะส่วนมากนี่เขาก็จะดื่มชากัน 3 แก้วคนละแก้วมา เดี๋ยวจะไปด้วยกันกินเสร็จ หอมอ่ะ เริ่มน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องชาแล้วล่ะ ถามพี่เม่งเพื่อนซีผมดีกว่าว่า ชาเนี่ยมันมาจากไหน แล้วเราตามหาเส้นทางของชากันไหมผมว่ามันน่าจะ มีเรื่องสนุกสนุกเกี่ยวกับชานะ I want go to the tea garden. How long?
Kurunegala Road, Peradeniya Road,
อ่ะฮะ
Pilimatala.
ตี
Tea garden.
ตีกัน
No, Miragama.
อ๋อเขาบอกว่าตีกันตีการรถ ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนก็ไปตามที่เขาบอกขึ้นรถบัสนั่งตุ๊กตุ๊กแล้วก็จะถึง tea garden เองซึ่ง ไม่ยากหรอกถามไปเดี๋ยวก็เจอเองแหละครับ ที่ศรีลังกาเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องฝนตกเพราะว่าฝนตกตลอด สิ่งที่เราอาศัยได้ก็คือนี่แหละคนศรีลังกาเขาก็จะกางร่มให้ ใครกางร่มอยู่ป้ายรถเมล์ก็ยืนรอไป เขาบอกว่าคันนี้แหละ มา เขาบอกว่ามาถึงที่เมืองนี้แหละครับ ซึ่งเป็นเมืองที่มีชา เขาบอกให้นั่งรถตุ๊กๆต่อไป ตุ๊กๆ ไม่ว่า ที่ โอเค ไป ไม่รู้เรื่องหรอกไปก่อนเถอะ มา go Camera. Yeah. You are driving? Yeah, can. I can. Yeah, okay, stop. I can driving. มา อ้าวลงทางไหน เขาบอกว่าให้ผมขับแล้วเขาจะเป็นฝ่ายแทน <laughs> โอเค อย่างนั้น <laughs> โอเคถึงแล้ว ขอบคุณมากครับ thank you thank you ถึงแล้วครับ เขาบอกว่าให้ไปตามหาเอาเอง คนที่เก็บชาอยู่แถวเนี้ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร แต่มันเป็นทุ่งชาหรือว่าไร่ชาที่ใหญ่มาก นี่แหละครับคือไร่ชาซีลอนของประเทศศรีลังกาครับชาที่ติดอันดับโลกภาพที่เห็นอาจแตกต่างจากไร่ชาที่บ้านเราครับนั่นก็คือเขาปลูกใต้ร่มเงาของต้นไม้ครับ ความน่าสนใจไม่ได้มีเพียงเท่านั้นครับ ผมกลับสนใจวิถีชีวิตของคนในไร่ชาแห่งนี้ครับ ว่าเขาทำกันอย่างไรถึงได้ชาที่มีคุณภาพติดอันดับโลก วันนี้เราจะมาเบิกทางวิถีของคนในไร่ชาไปพร้อมๆกันครับ
ไปเปิดดินเปิดฟ้าไปตามหาวันนั้นคนพันนี้ไม่เคยหวั่นคนเบิกฝันคน
ติดตามต่อช่วงหน้า ผมขอมาอยู่กับลุงแล้วก็เก็บชาได้ไหม
เท้าคนเรามันยังชี้ไปข้างหน้าจะสุขหรือทุกข์ ก็เอาหัวใจเขาว่าเบิกทางใหม่ๆที่มันดูเข้าท่า
สูตรของศรีลังกากินน้ำตาลเสร็จแล้วก็กินชาต่อ ปั๊บ
คนเบิกฝันคนเบิกทางเดิมที่เดินดูก็มีปัญหา
คนเบิกทาง ชาเยอะมากตรงนี้คือไร่ชาแต่ตอนนี้เราต้องหาคนที่รู้เรื่องชาหรือว่ารู้เรื่องพื้นที่ตรงนี้ก่อน อายุบวร สวัสดีครับอายุบวร เป็นคำทักของคนศรีลังกาครับอายุบวรคืออายุมั่นขวัญยืนเด้อนั่นภาษาบ้านผมแปลตรงๆเลยง่ายๆลุงดูแลไร่ชาเนี้ยใช่ไหมครับ ใช่ แกบอกว่าใช่ใช่แล้วล่ะผมขอมาอยู่กับลุงแล้วก็เก็บชาได้ไหม ได้นะ
දලු කඩනවා.
ได้นะ อ๋อได้ปะ ตรงไหนก่อนคนงานอยู่ตรงนู้นเขาบอกว่าให้ไป ที่คนงาน แกบอกว่าแกเป็นคนดูแลไร่ชาตรงเนี้ยไปลุงไปโก้ เสียบต้องตามเก็บไว้ก่อน ไหนยายสอนผมหน่อยไหนใบไหน นี่อ๋อปึ๊บ รู้แล้วต้องใบเนี้ยมันต้องแก่ๆหน่อยใบสุดท้าย ใบข้างล่างอ่ะต้องแก่ๆ นะ เอายายเดี๋ยวผมช่วยอ่ะ นี่ ใบแก่ๆใช่ไหมยายนี่ใช่ไหม สายหัวแปลว่าได้นะ แต่ไม่รู้ไม่ได้ก็สายหัวเหมือนกัน เมื่อเข้ามาครั้งแรกครับรอยยิ้มของยายบรรดา ตาตี ยายบรรดาปาตี้จะสอนผม วิธีเก็บยอดชาครับซึ่งยอดชาที่นี่ก็จะมี หนอนมีอะไรด้วย ยายแกบอกว่าแกเจ็บชามาแล้วครับ30 กว่าปีตอนนี้แกอายุ70 ปีแล้วครับยายบรรดาเตรตรี บรรยาเตรตี้ ก็พยายามที่จะบอกว่ายอดชาที่อร่อยที่สุดมันต้องมีใบแก่ด้วย ซึ่งเป็นชาเฉพาะของศรีลังกาครับ โอ้ยอันนี้เยอะเยอะยายถ้าบ้านผมในแกงผักหวานอร่อยเลยด้วยนี่ รู้จักผักหวานไหม ผักหวาน เนี่ยเหมือนยอดผักหวานบ้านผมเลยช่วงนี้กำลังออก ช่วงเขาสุมไฟป่านะออกเยอะเลยผักหวาน ยาย อันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ไหม ฮาริอ๋อได้ก็บอกว่าฮาริได้ แกแก่แล้วแกไม่เดินหรอกบนเขาแกบอกว่างั้น ยายอะเท้าเปล่าแต่ผมเนี่ยเพิ่งมาถึงผมไม่รู้ว่าคนที่เนี่ยเขามีวิธีไงเราก็ใส่รองเท้าเข้ามาไม่รู้ว่ามันผิดประเพณีเขาเปล่า นะ มาผมช่วย มีอะไรเหมือนเครื่องมาอยู่ <laughs> บนหัวนะ มันแปลกๆอ่ะ แล้วยายถนัดได้ไงอ่ะ ยาย ใบชาอ่อน ซึ่งในหนังโฆษณาบ้านเราก็ดูตามเขามา <laughs> แล้วมาเก็บเขาบอกว่ามันต้องมีใบแก่ๆปนด้วยถ้าเก็บใบอ่อนไปอ่ะมันไม่สามารถใช้ได้อย่างเงี้ยที่ยายแกบอก อย่างเงี้ยก็จะมีใบแก่ๆและไอ้ยอดใบชาอ่อนที่บ้านเราบอกยอดใบชาอ่อนแค่3ใบที่ใบเล็กๆอ่ะ ผมก็ว่าเอาแล้วเราก็หยิบตามที่เขาว่าในโฆษณาบ้านเราแต่จริงๆที่นี่ไม่ใช่เขาให้หยิบใบแก่ๆไปด้วยถ้าใบอ่อนๆไม่สามารถที่จะใช้ได้ มันรสชาติมันจะไม่เข้มข้น
හරි ඔය ඔක්කොම දාලා නේද මේ එහෙ දාලා ඉවරයි කියලා.
ต้องคุมเก็บทั้งหมดนี่กี่เอ็กตาครับ
මේක අක්කර 10.
โอ้โห10 เอ็กตา1 เอ็กตาเท่ากับ6ไร่ เนี่ยต้องเก็บทั้งหมดวันนี้ต้องเก็บทั้งหมดถึง10 เอ็กตาเลยใช่ไหม
දලු ගොඩක් වැඩි වෙලා තිබුණොත් බෑ.
ฮะ
දලු දැන් තියෙන ප්‍රමාණයට පුළුවන්. ඔව්.
แกบอกว่าแกต้องคุมให้ได้ว่าคนหนึ่งเนี่ยต้องเก็บไม่ได้วันละ40 กิโลต่อคน อย่างลุงเนี่ยอย่างลุงก็จะเป็นคนคุมคนเก็บ ใบยอดชาอีกทีหนึ่งยอดไหนได้ไม่ได้กลุ่มไหนได้ไม่ได้นี่ก็จะเก็บไม่ใช่ว่าต่างคนต่างเก็บแล้วก็เก็บแบบไม่รู้ว่าตรงไหนเก็บได้ไม่ได้ลุงก็จะเป็นคนสั่งว่าตรงนี้เก็บได้ตรงนี้เก็บไม่ได้ตรงนี้เก็บได้นะ ก็จะมีคนสั่งขบวนการการเก็บใบชาอีกทีหนึ่ง
මේ මෙන්න මේ ඔහොම දිගට කරන් යන්න.
ชาเมื่อก่อนไร่ชาเนี่ยมันปลูกชามาตั้งแต่ต้นเลยใช่ป่ะครับ
මේකේ කාලේ රබර් තිබ්බ කියන්නේ.
Rubber, like Malaysia.
เมื่อก่อนเป็นยางพาราแล้วมาคิดเริ่มต้นปลูกชาเนี่ยกี่ปีแล้วครับ
අවුරුදු 45කට දැන් 50ට කිට්ටුයි.
แล้ว50 ปีเนี่ยใครเป็นคนเอาเข้ามาปลูกที่เนี่ยครับชา
ඒ කාලේ සුද්දෝ ඉඳලා තියෙන්නේ. මේවා කම්පැනි වලට දීලා තමයි මේ ඉස්සර සුද්දන්ගේ කාලේ සුද්දන්ට තිබිලා ආපහු කම්පැනි ගිහින් කම්පැනිෙන් ආපහු රජයට පරවන ආපහු කම්පැනි වලට දීලා.
เข้าใจแล้วที่ลุงแกพูดมาทั้งหมดตั้งแต่สมัยที่ชาติตะวันตกเข้ามาปกครองใน ศรีลังกาในอินเดียหรือว่าในแถบ ประเทศบ้านเราแหละในแถบอุษาคเนย์หรือว่าอาเซียนเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเอาพืชพันธุ์ที่คิดว่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจเข้ามาเริ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นยางพาราครับที่เอาเข้ามาปลูกพอยางพาราราคามันตกไปเนี่ยเขาก็ตัดยางพาราทิ้งทั้งหมดเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นยางพาราทั้งหมดแล้วก็เอากาแฟเข้ามาปลูกแล้วกาแฟมันก็ไม่สามารถที่จะปลูกได้ครับเพราะว่าฝนมันตกตลอดทั้งปีเลยในเกาะเนี้ยเขาก็เลยเปลี่ยนแปลงว่าเอาอะไรมาปลูกดีก็เอาชามาปลูกชาเนี้ยก็มาปลูกเมื่อ50 ปีที่แล้วครับ อังกฤษเอาเข้ามาซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าเมื่อก่อนนะที่ตรงนี้ก็เป็นของชาวบ้านทั้งหมดแล้วก็คนยุโรปเข้ามาซื้อที่ของชาวบ้านซื้อแล้วก็มาปลูกชาเนี้ยแล้วชาวบ้านก็ไม่มีสิทธิ์ซื้อที่ไม่มีสิทธิ์ทำมาหากินเลยกับที่ของตัวเองที่นั้นก็กลายเป็นของยุโรปไปพอหลังจากประเทศตะวันตกล่าถอยกลับไปเนี่ยที่ก็กลับมาเป็นของรัฐบาลทั้งหมดรัฐบาลก็จัดการในเรื่องการเก็บใบชาทั้งหมดแล้วแกก็มาเป็นคนคุมเก็บคนใบชาอีกทีนึง อันเนี้ย มันก็วนกลับไปวนกลับมาอยู่เหมือนเดิมซึ่งเมื่อก่อนที่ก็เป็นของรัฐบาลรัฐบาลให้ประชาชนประชาชนขายให้ต่างชาติต่างชาติออกไป รัฐบาลก็เอาคืนตอนนี้รัฐบาลจัดการที่นี้เองทั้งหมดเลยครับใช่ไหมลุง ลุงแกบอกว่าแกดูแลไร่ชามาเนี่ย30 กว่าปีแล้วครับตอนนี้แกอายุ50 กว่าปี ซึ่ง เป็นอายุเกือบเท่าๆกับไร่ชาเลย <laughs> แกบอกว่าอย่างนั้น ตั้งแต่เห็นการเปลี่ยนแปลงของไร่ชาแล้วต้นชานี่มันมีอายุเท่าไหร่ลุงต้นชาต้นหนึ่งเนี่ยมันมีอายุเท่าไหร่ เอาพูดได้
අවුරුදු 50යි. 50යි.
เอา ไหนกี่ปีมาภาษาเขียนแล้วล่ะตอนนี้50 ปีต้นหนึ่งแล้วก็ต้องตัดทิ้งเลย
අප මේ මොකද කියන්නේ? පෙතිකාර හොඳ නම් මේක කපලා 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 කපන්න කපන්න ගහ හොඳට වෙනවා.
เพราะ
පෙතිකාර හොඳ නම්.
โอเค ถ้าดูแลดีๆแกบอกว่าก็จะได้ถึง70 ถึง 80 ปี แกบอกว่าต้นเนี้ย อายุมันได้50 ปีแล้วครับ ทุกๆ5 ปีนะเขาจะมาตัดทั้งหมดเลยเนี่ยลุงจะมาตัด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 ทิ้งหมดเลยคือไม่เห็นใบเลยเหลือแต่ตอครับทุก5 ปีก็จะตัดทิ้งออกซึ่ง ต้นหนึ่งเนี่ย ก็จะมีอายุไขเกือบ100 ปีครับ100 ปีเนี่ยเขาก็จะมาถอนรากถอนโคนทิ้งแล้วก็จะปลูกใหม่อีกทีหนึ่งเริ่มต้นใหม่นั่นคือรุ่นลูกรุ่นหลานของเขาแหละที่จะมาจัดการ ได้เวลาพักเที่ยงแล้วแกบอกว่าไม่ต้องไปไหนหรอกก็อยู่กับแกแล้วก็ทานข้าวกับแกนี่แหละ ดีนะอัธยาศัยดีมากเลยคนที่นี่ ฮะ โอ้ ล้างมือก่อน อย่าบอกกันว่าให้เฉพาะข้าวไม่มีช้อน กินอย่างนี้เหรอ โอ้ป่ะนะ โอ้ยโอ้ยขอบคุณครับเอาลุงนั่งนะ ลุงนั่ง
පවුනේ. අන්න හරි අයියත් එක්ක.
มากินด้วยกัน ลองกินอาหารศรีลังกาดูว่าเป็นรสชาติยังไง รสชาติพอกินได้ คือเวลาพักของคนที่นี่ครับก็คือพัก
අයියත් කන්න කරබාන ඉඳලා.
เที่ยงครึ่งเนี่ยเป๊ะ ก็จะทานข้าวเลย เนี่ย ก็จะแยกย้ายทานข้าวแล้วก็จะมาทานข้าวรวมกันที่นี่
ලීතන කාලේ.
ตาลใส่ปาก ปั๊บ ปั๊บ เวลากินชานะก็น้ำตาลใส่ปากปุ๊บแล้วก็เอาชาใส่ปากปุ๊บลองชิมไหมกินข้าวเสร็จทานข้าวเสร็จเขาบอกว่าน้ำตาลใส่ปาก แล้วก็เอาชาใส่ปาก
ආ තියෙනවා ගෙනත් දෙන්න ටිකක්.
ใช่ไหม
ඊට ගේන්න.
แล้วก็ชาใส่ปาก ชาที่เขาเจ็บจากไร่นี่แหละแล้วก็ใส่ปาก มันแปลกๆนะแทนที่จะผสมใส่ลงไปด้วยกันก็ไม่ใส่ โอ้ นี่แหละสูตรของศรีลังกากินน้ำตาลเสร็จแล้วก็กินชาต่อ ปั๊บ <laughs> เข้าไปกินยังไงก็ต้องกินตามเขาแหละอ่ะคืน กินข้าวเสร็จแล้วก็มานั่งเคี้ยวหมาก <laughs> อร่อย
ආ ආ කියලා ගන්න.
ป้ารู้ไหม ว่าชาในศรีลังกาเนี่ย มันมีชื่อเสียงไปทั่วโลกเป็นอันดับ3รู้ไหม
ආ
நாங்கள் இதிலே தானே பிறந்து வளர்ந்தோம், இதிலே தான் வேலை செய்தோம். அதனால எங்களுக்கு இது நம்பிக்கை.
นั่งคุยกับเขาเขาก็บอกว่าที่เขาผูกพันกับวิถีการเก็บชาหรือว่าอาชีพการเก็บชาเขาเนี่ย มันเป็นอาชีพที่ผูกพันกับชีวิตเขาตั้งแต่ เด็กตั้งแต่สาวขึ้นมาแล้วก็เก็บชามาเรื่อยๆจนมีความรักให้กับต้นชาหรือว่ายอดใบชาที่เขาเก็บ
ඒ කොහෙද?
ซึ่ง เขาก็ไม่รู้หรอกว่า ชาเนี้ยมันมีชื่อเสียงระดับโลก แต่เขามีความผูกพันกับมันมากเพราะว่าที่เห็นกันทุกวันที่ได้เข้ามาเก็บชากันทุกวันเนี่ยก็ได้มาเจอพบปะเพื่อนฝูงก็ได้มาเห็นหน้ากันถ้านั่งอยู่บ้านเฉยๆนั่นมันก็ไม่มีความสุขมันก็เหงาเขาก็บอกว่าออกมาอย่างเงี้ยก็ได้หนึ่งวันหนึ่งต้อง600รูปีซึ่ง600รูปีถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ150 บาทเนี่ย ถามว่ามันรายได้พอเพียงการใช้ไหมเขาบอกพอเพราะว่ามาที่นี่รัฐบาลเขาก็ให้ข้าวมากินอยู่แล้ว ซึ่งข้าวนี้เขาก็แจกจ่ายให้อยู่แล้วซึ่ง อันเนี้ย มันเป็น ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นการจัดการอ่ะคือพนักงานทุกคนอยู่ที่เนี้ยเป็นการดูแลของรัฐบาลทั้งหมดเลย ซึ่งแทนที่ รัฐบาลจะจ่ายให้ กับคนแก่ที่ อายุ60 ปี50 ปีอะไรเงี้ยเบี้ยคนแก่ที่นี่ไม่ต้องก็คือให้ตังค์แล้วที่นี่เขาก็มาทำงานได้เหมือนกันก็คือแทนที่จะนั่งอยู่บ้านเฉยๆรอวันเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ได้เงินค่าอะไรค่ายังชีพใช่ไหมเงินคนแก่ไม่แต่ที่นี่เขาก็บอกว่ามาทำงานเนี่ยมันก็ได้ความสุขด้วยได้เพื่อนด้วยแล้วก็ได้คุยพบปะสังสรรค์กับเพื่อนด้วยนี่แหละคือความสุขของคนที่นี่
เปิดดินเปิดฟ้าไปตามหาวันนั้นคนพันนี้ไม่เคยหวั่นคนเบิกฝันคนเบิกทาง
ติดตามต่อช่วงหน้า เฝ้ารอเช็คชื่อครับ
คนเบิกฝันคนเบิกทาง
คนเบิกทาง